KamPhaka เลือกภูมิใจไทยค่ะ
เออ
นี่
เออ
เออ รักอนูรักน้องแบท <coughs>
น้องแบท the one and only my most favorite one no matter what ฉันเลือกภูมิใจไทยเท่านั้น
อืม <coughs> อืม
<chuckles> คุณแม่ว่าหลังจากเนี้ย
ยังไงต่อเนี่ย
เอ่อ มันจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นไหม ในบรรยากาศแบบเนี้ย
ไม่
อืม
น่าจะยื้ออะ
อืม
ยื้อ
เอางี้ เราต้องไม่เอางี้
เออ
วิธีการก็คือว่าดูสัปดาห์หน้าว่ากกตจะประกาศวันเลือกตั้งไหม ถ้ากกตมีอะไรเพราะตอนนี้ในในพระราชกฤษฎีกาบอกว่าจากนี้ไปเป็นอำนาจของกกตกกตอาจจะอ้างได้ว่าเนื่องจากความไม่สงบก็อาจจะทำเรื่องไปยังไปยังครม.บอกว่าขอให้ออกพระราชกฤษฎีกาขยับเรื่องของการเลือกตั้งก็ได้อันนี้ไม่อันนี้ไม่แน่ใจนะ
อา อ๋อ
โอ้ <coughs> อืม
คือที่น่าเป็นห่วงคือเป็นห่วงเรื่องเศรษฐกิจค่ะคุณผู้ชม
<coughs>
อืม
ใครที่สายป่านไม่ยาวเหนื่อยนะ
ครับ ใครที่สายป่านไม่ยาวหรือว่าเอ่อโรงงานที่ไม่คิดว่าเอ๊ะอนาคตชัดเจนหรือไม่
อืม
การเจรจาภาษีทรัมป์อีกนะ
บริษัทเขาจะลงทุนต่อหรือเปล่า
อืม ๆ
ใช
ธุรกิจ่ ท่องเที่ยวสิ้นปีนี้อีกนะ
อืม <coughs>
แคนดิเดตนายกเพื่อไทยจะเป็นตัวแปร ถ้าแคนดิเดตนายกเพื่อไทยปังอะ
อุ๊ย
อืม
ถ้าเปิดชื่อมาปึ้ง แล้วมี อิมแพ็ค
<coughs>
แสดงว่าไปเรื่อย
อยากยื้อ
ๆ
อยากยื้อ
แต่นี่นี่อ่า
อืม
คือถ้าเราอยากเลือกตั้งนะ เราต้องแกล้ง
เออ
ๆ ให้กระแสเพื่อไทยไม่มี
อ๋อ
อืม
<chuckles>
เฉลยข้อสอบ
อ้าว
ถ้าเราอยากให้มีการเลือกตั้งเรา
แล้ว เออ
อืม
ต้องทำเป็นว่าเพื่อไทยแผ่ว ไม่มีใครเลือก นิด้าโพลจริง
เออ
ๆ แล้วแอบช่วยเพื่อไทยเปล่า
อืม <coughs>
โพลออกมาทีไรก็ท้ายตาราง
เออๆ
ใช่
เนี่ย แขกว่าลึก ๆแล้วนิด้าโพลแอบช่วยเพื่อไทยนะ
เออ
คุณผู้ชมเราต้องพากัน
อ๋อ
อืม
พูดว่าแย่แล้ว เพื่อไทยสูญพันธุ์ อุ๊ย แคนดิเดตแบบไม่ปังเลยอะ
เออ เออ
<chuckles> อันเนี้ยจะได้เลือกตั้ง
อืม
<laughs>
เออว่ะ
อืม
เออ จริง
นี่ไง
จริง
เออแบบที่ท่านผู้ชมบอกว่างวดงวดหน้าบอกว่าอยู่ดีคำประกาศบอกว่างวดหน้าดิฉันจะเลือกพรรคประชาชนแล้วค่ะ
เออ
<laughs> เผื่อมีคนเป็นแอนตี้แฟน KamPhaka ไง
ประธานนางแบกจะเลือกภูมิใจไทยค่ะ